สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SUT Freestyle สัมผัสมุมมองที่หลากหลายกับเรื่องราวสลักสไตล์ในรั้วแสดทองนะคะ ดิฉันนางสาวสุภาวดีอินทโชติรับหน้าที่เป็นพิธีกรในเทปนี้ค่ะ และสำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาชมบรรยากาศการเปิดหอหญิงกัน และในวันพรุ่งนี้เราก็จะไปเปิดหอชาย แต่วันนี้เรามาอยู่ที่หอ 16 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องสาวๆหอ 16 กันนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หนุ่มๆกันว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้นะคะ สมมุติว่าเป็นหนุ่มๆค่ะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
อุ๊ย รู้สึก อุ๊ยรู้สึกดีค่ะวันนี้ ที่ได้มาหอเพื่อนๆเพราะว่าไม่เคยเข้ามาบรรยากาศหอหญิงเลยก็แบบพอเข้ามาก็รู้ว่าเอ้ยหอหญิงมันน่าอยู่อย่างนี้นี่เองก็เลยอยากแบบ รู้สึกว่าอยากให้หอชายเป็นแบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อีกคนดีกว่าค่ะ เขาสมมติว่าเป็นหนุ่มๆแล้วกันนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศการเปิดหอวันแรก
ดีค่ะ บรรยากาศน่าอยู่มากเลยค่ะหอ16อยากเหมือนกันค่ะอยากให้หอชายเป็นแบบนี้ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปถามอีกสักหนึ่งหนุ่มนะคะ มาตรงนี้ เอาสามคนเลยก็ได้ตอบ ผักกันตอบ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศการเปิดหอวันแรก
รู้สึกสนุกมากเลยเพราะว่าไม่เคยเห็นหอหญิงแบบข้างในห้องอย่างนี้มาก่อนไม่รู้ว่าบรรยากาศมันจะเหมือนกับหอชายหรือเปล่า เข้ามาก็ ตื่นเต้นนิดนึงแล้วก็มาเจอเพื่อนสนุกมาก
อันนี้รู้สึก
ดีค่ะดีใจค่ะที่ได้มาหอหญิงเมื่อก่อนก็อยู่แต่หอชายล้อเล่น <laughs> ดีใจค่ะที่เพื่อนเข้ามาอย่างนี้ก็ได้มานั่งทาลงทาเล็บเวลาผู้หญิงรวมตัวกันก็อย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
อาหารอร่อยดีค่ะ <laughs> ก็ดีใจที่ได้มาเจอเพื่อนมาเจอห้องของเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
เจอห้องตัวเองห้องเก่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ได้กลับเหมือนกันได้กลับ
ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงอีกห้องหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หนุ่มๆหอ11กันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศเปิดหอวันนี้ค่ะ รู้สึกไงบ้าง
ครับก็รู้สึกดีมากกับ งานเปิดหอวันแรกก็ตื่นเต้น แล้วก็ได้รับ การบริการจากหอต่างๆอย่างดีครับ
ค่ะ
ครับ ก็อิ่มท้องครับเป็นอย่างแรกเลย แล้วก็ได้เห็นถึงบรรยากาศของเพื่อนๆหอหญิง แล้วก็ ต่างๆมากมายครับ ขอบคุณครับ
No comment นะ
No comment ค่ะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สาวๆกันดีกว่าค่ะ
ไม่เอาไม่ให้
สาวๆออกมันแป๊บเดียวแป๊บเดียว วันนี้รู้สึกยังไงบ้างเปิดหอวันแรก
ก็ เพิ่งเคยเห็นเปิดหออย่างนี้ครั้งแรก ผู้ชายเต็มหอดี
มาหาที่ห้องเยอะไหม
ก็เพิ่งเคยมีเป็นเพื่อน buddy มาค่ะ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หนุ่มๆในห้องนี้กันดีกว่าค่ะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างกับวันนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแปลกดีครับ ได้เจออะไรใหม่ ๆ ที่ไม่เคยเจอ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้ เข้ามาห้องสาวๆครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับที่ได้มาหอหญิงครั้งแรกครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หอพักสุรนิเวศ6ค่ะ ก็เป็นหอหญิงหอรวมหอหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการบุกห้องสาวๆกันค่ะ ว่าจะมีหนุ่มๆคนไหนมาเยี่ยมห้องสาวๆกันบ้างค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าห้อง 6203 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการสัมภาษณ์น้องๆกันว่าเขารู้สึกยังไงกับบรรยากาศวันเปิดหอวันแรกค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ อันนี้เป็นสาวๆสาขาอะไรเอ่ย Food Tech ค่ะ Food Tech โอ้ยวันนี้เป็นวันเปิดหอวันแรกแต่น้องๆก็ ยังเอาการบ้านมาทำกันมาติวกันแบบดูซีเรียสมากเลย วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศวันเปิดหอวันแรก
ก็รู้สึกตื่นเต้นเลยค่ะ ที่ว่าได้ทำกิจกรรมร่วมกับหอด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนแรกไม่ได้เป็นเด็กหอนี้พอมาทำร่วมกับหอใหม่ก็รู้สึก ดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หนุ่มๆกันดีกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับ สาวๆห้องนี้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ที่ได้เข้าหอหญิงเป็นครั้งแรกครับ
รู้สึกดีครับ ได้เปิดหูเปิดตาเจอสิ่งใหม่ๆครับเจอสิ่งแปลกๆก็ครับ
ก็ได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้หญิงครับ แบบว่าจะเหมือนเราไหม เช่นแบบ ความรกครับ <laughs> แล้วก็ความเป็นระเบียบของเขาครับ หลายอย่างมันก็ไม่เหมือนกันครับ ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายครับ ก็ดีครับได้แบบมาดูว่าเขาอยู่กันยังไงครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศวันเปิดหอวันแรกค่ะ
สนุกมากเลยครับผม โอ้คึกคืนมากเลยครับที่นี่นะครับ ของกินเพียบเลยครับ ตอนนี้ท้อง ป่องมากเลยครับ ตอนนี้จะอ้วนแบบเพื่อนผมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึกของคนต่อไปดีกว่าค่ะ
ต่อไป
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศวันเปิดหอวันแรก
ก็สนุกมากเลยครับ มากินแบบอิ่มมาก มาที่เนี่ย ปกติไม่มานะหอหญิงอ่ะ <laughs> แต่วันนี้เรามากินครับ
ดีค่ะ ปกติไม่ค่อยมีผู้ชายเข้าห้อง นี่ก็ครั้งแรก ก็ตื่นเต้นดีค่ะผู้ชายมาเยอะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศวันที่2นะคะของการเปิดหอนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สาวๆรอคอยเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดหอชายเดี๋ยวเราจะไปบุกหอชายกันเลยค่ะ
ตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็สนุกดีที่แบบได้ทำกิจกรรมร่วมกับทั้งหอหญิงและหอชายค่ะ
รู้สึกดีต้องตื่นเช้ารีบมาเนี่ย <laughs> มากินริมหอเก้า
รู้สึกดีค่ะ ห้องเพื่อนรกมาก <laughs>
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หอพักสุรนิเวศ7นะคะ ซึ่งหอนี้เนี่ยเขามีบรรยากาศแบบเลิศมากเลยดูทางนู้นนะคะเขาก็จะมีดนตรีโฟกซองนะคะ ให้สาวๆได้ฟังกันนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้ค่ะเขาจะมีของกินค่ะ ไว้บริการให้สาวๆได้กินกัน
ตัวอยู่ที่ตรงนี้หัวใจเธออยู่ตรงไหน บนทางเดินนี้ตอนนี้ดูไกลออกไป
ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาบุกหอผู้ชาย
ค่ะผู้ชายเป็นกันเองมาก ผัดหมี่อร่อยมากหอเจ็ดน่ารักมากค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
เป็นอะไรที่แบบ มันเวอร์ค่ะ ตื่นเต้นด้วย
ก็สนุกค่ะ น่ากลัวบ้านผีสิงค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงอีกหอหนึ่งแล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นหอ11นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปบุกหอนี้กันค่ะว่าหนุ่มๆเนี่ยเยอะขนาดไหนกันค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็หนุ่มๆก็มาชวนเล่นเกมมาปาลูกดอกค่ะ จะพิธีกรจะมาของรางวัลค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเข้าช่องอวกาศของ S11 กันค่ะค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่มาบุกหอ 11 วันนี้
ก็รู้สึกว่าหอ11นี่มันเยอะ <laughs> เยอะจริงๆค่ะ
ค่ะตื่นเต้นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หนุ่มหอ 11 กันค่ะว่าเขาเตรียมงานกันนานไหมค่ะ เตรียมงานนานไหม
ของผมก็หอพวกผมก็เตรียมงานประมาณอาทิตย์กว่าๆครับ ถึงจะเสร็จมาโอ้โหแบบดีขนาดนี้ครับ ครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่สาวๆเนี่ยเขามาบุกหอเราวันนี้
ผมก็รู้สึกดีครับโอ้ยสาวๆนานๆทีขึ้นมาโอ้โหเป็นครั้งแรกเลยครับที่ขึ้นมาหอชายเรา
ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการเปิดหอหญิงแล้วก็หอชายในวันนี้นะคะ และพบกันได้ใหม่นะคะในเทปหน้ากับ SUT Freestyle สัมผัสมุมมองที่หลากหลายกับเรื่องราวหลากสไตล์ในเทปหน้านะคะ และจะพบกับพิธีกรคนไหนนั้นก็ต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้น้องหนึ่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ